อ่านให้ฟัง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ แปด อารยธรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การปฏิรูปศาสนาและการพัฒนาสู่รัฐชาติ แนวคิดข้อที่ หนึ่ง อารยธรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เป็นอารยธรรมที่เกิดจากการฟื้นฟูศิลปวิทยาการของกรีกโรมันโบราณ โดยเน้นแนวคิดมนุษยนิยม และให้ความสำคัญกับมนุษย์ โลกทางวัตถุ การใช้เหตุผล สติปัญญา ความคิดวิพากษ์วิจารณ์อย่างอิสระเสรี จากกรอบของศาสนา แนวคิดข้อที่ สอง การสร้างสรรค์ทางศิลปะของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ทั้งทางด้านปรัชญาและประวัติศาสตร์ ด้านวรรณกรรมและด้านศิลปกรรม ซึ่งล้วนเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นแก่ค่านิยมและรสนิยมของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป และหลายอย่างยังคงเป็นแบบแผนมาจนถึงปัจจุบัน แนวคิดข้อที่ สาม การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมการเติบโตของเมือง การค้า พ่อค้า ชาวเมืองเศรษฐกิจแบบเงินตรา ทำให้โลกทัศน์ ชีวทัศน์ และค่านิยมของคนในสังคมเปลี่ยนแปลงไป โดยนำไปสู่การปฏิรูปศาสนา เนื่องจากความต้องการเปลี่ยนแปลงทัศนคติความเชื่อ และพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนาที่ครอบงำสังคมอยู่ในขณะนั้น แนวคิดข้อที่ สี่ การพัฒนารัฐชาติในยุโรปมีความสัมพันธ์กับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งเป็นรากฐานทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของยุโรปในยุคนี้ และทำให้ยุโรปพัฒนาระบบการปกครองให้เป็นแบบประชาธิปไตยในเวลาต่อมา ตอนที่ แปดจุดหนึ่ง การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เรื่องที่ แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ปัจจัยที่มีผลต่อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการมีอะไรบ้าง ตอบ ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หนึ่ง สงครามครูเสดคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สอง การขยายตัวของเมือง การค้า ระบบเศรษฐกิจแบบเงินตราและพ่อค้าชาวเมืองในปลายยุคกลาง สาม การสนับสนุนอุปถัมภ์ของกลุ่มผู้ปกครองบางกลุ่ม เรื่องที่ แปดจุดหนึ่งจุดสอง สภาพทั่วไปและลักษณะสำคัญของโลกตะวันตกในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดสอง พื้นฐานสำคัญของการพัฒนาของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการมีลักษณะสำคัญอะไรบ้าง ตอบ พื้นฐานสำคัญของพัฒนาการของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการมีลักษณะสำคัญคือ หนึ่ง ความเป็นมนุษยนิยม สอง ความต้องการเป็นอิสระเสรี สาม การรู้จักการวิพากษ์วิจารณ์ สี่ ความเป็นยุคสมัยแห่งหัวเลี้ยวหัวต่อ ห้า การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ หก การเกิดการปฏิวัติการพิมพ์ ตอนที่ แปดจุดสอง งานสร้างสรรค์สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เรื่องที่ แปดจุดสองจุดหนึ่ง ด้านปรัชญาและประวัติศาสตร์ กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดสอง ลักษณะเด่นของความคิดของนักปรัชญาในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นอย่างไร ตอบ ลักษณะเด่นทางความคิดในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการคือความเป็นมนุษยนิยม ที่ให้ความสำคัญและคุณค่าต่อความเป็นมนุษย์ มีความเชื่อมั่นในสติปัญญา เหตุผล ความสามารถและความดีงามของมนุษย์และเน้นในเรื่องเสรีภาพ เรื่องที่ แปดจุดหนึ่งจุดสอง ด้านวรรณกรรม กิจกรรม แปดจุดหนึ่งจุดสอง วรรณกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการมีลักษณะเด่นอย่างไร ตอบ วรรณกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการมีลักษณะเด่นคือ หนึ่ง การใช้ภาษาพื้นเมืองแทนภาษาละติน สอง การรับอิทธิพลจากวรรณกรรมกรีกและละติน เรื่องที่ แปดจุดสองจุดสาม ด้านศิลปกรรม กิจกรรม แปดจุดสองจุดสาม การสร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปกรรมในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยามีลักษณะเด่นอย่างไร ตอบ การสร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปกรรมในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยามีลักษณะเด่นดังนี้ หนึ่ง ศิลปะแต่ละประเภทจะมีความเด่นในตัวเอง สอง การสร้างสรรค์ศิลปะเพื่อคุณค่าทางศิลปะ สาม การสร้างศิลปะเพื่อชนชั้นสูงและชนชั้นกลาง สี่ ความก้าวหน้าด้านเทคนิค ตอนที่ แปดจุดสาม การปฏิรูปศาสนา เรื่องที่ แปดจุดสามจุดหนึ่ง สาเหตุของการปฏิรูปศาสนา กิจกรรม แปดจุดสามจุดหนึ่ง การปฏิรูปศาสนาเกิดจากสาเหตุสำคัญประการใด ตอบ การปฏิรูปศาสนาเกิดจากสาเหตุสำคัญทั้งจากปัจจัยของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกตะวันตก ตั้งแต่สมัยการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ และปัจจัยที่เกิดความเปลี่ยนแปลงภายในวงการของศาสนจักรเอง เรื่องที่ แปดจุดสามจุดสอง ผลของการปฏิรูปศาสนา กิจกรรม แปดจุดสามจุดสอง การปฏิรูปศาสนาก่อให้เกิดผลอย่างไร ตอบ การปฏิรูปศาสนาก่อให้เกิดผลดังนี้ หนึ่ง คริสตศาสนาแตกแยกออกเป็นสองนิกายใหญ่คือนิกายโรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ สอง การสิ้นสุดของศาสนาจักรสากลและลดอำนาจของพระสันตะปาปา สาม การเกิดสงครามศาสนาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด หลายครั้ง สี่ เกิดการต่อต้านการปฏิรูปศาสนา ตอนที่ แปดจุดสี่ การพัฒนารัฐชาติในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด เรื่องที่ แปดจุดสี่จุดหนึ่ง การก่อตั้งรัฐชาติในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิจกรรม แปดจุดสี่จุดหนึ่ง ปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดรัฐชาติในยุโรปในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด คือปัจจัยในด้านใด ตอบ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดรัฐชาติในยุโรปในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด คือปัจจัยที่เกิดจากการเสื่อมอำนาจของศาสนจักร ความเสื่อมของระบบฟิวดัล ประกอบกับความเติบโตทางเศรษฐกิจที่เป็นผลมาจากสงครามครูเสด ประกอบกับในช่วงเวลานี้ที่มีกลุ่มคนที่สามารถสะสมความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจได้รับการสนับสนุนจากประชาชนให้เป็นผู้ปกครอง ก่อให้เกิดการรวมตัวกันเป็นรัฐชาติเพื่อให้ง่ายต่อการแสวงหาผลประโยชน์ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการขยายอำนาจในทางการเมือง ซึ่งมีความสอดคล้องกับบริบททางสังคมและวัฒนธรรมของยุโรปในห้วงเวลานั้น เรื่องที่ แปดจุดสี่จุดสอง ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิจกรรม แปดจุด สี่จุดสอง ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์คืออะไร ตอบ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือระบอบการปกครองที่กษัตริย์เป็นประมุขของรัฐ มีอำนาจสิทธิ์ขาดในการบริหารปกครองบ้านเมืองให้เป็นไปตามแนวทางที่ต้องการ โดยไม่มีผู้ใดสามารถทัดทานและคัดค้านได้ สืบเนื่องจากการปลูกฝังทางความคิดให้กับผู้ใต้ปกครองว่า อำนาจของกษัตริย์มาจากพระเจ้าและการที่ผู้ใดได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์นั้น ก็เพราะความประสงค์ของพระเจ้า หากแต่ในทางปฏิบัตินั้นก็พบว่าการใช้อำนาจของกษัตริย์ก็ได้ถูกกำกับด้วยหลักทางศีลธรรมต่างๆ ทั้งยังมีกลุ่มอำนาจต่างๆที่พยายามถ่วงดุลอำนาจกับกษัตริย์อย่างต่อเนื่องทั้งกลุ่มอำนาจฝ่ายศาสนจักร กลุ่มขุนนาง พ่อค้า รวมถึงกลุ่มนักคิด กลุ่มปัญญาชนต่างๆ